สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ทั้งในตลาดแล้วก็แวดวงเทคโนโลยี โดยเฉพาะเรื่องความสามารถของตลาดในการปรับตัว คือฟื้นตัวได้ดีอย่างน่าทึ่งเลยนะคะ แม้ว่าจะมีปัจจัยกดดันใหญ่ ๆ อย่างเรื่องการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐที่เกิดขึ้น เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นกรองทำความเข้าใจปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญสำคัญ แล้วก็เก็บตกเกร็ดที่น่าสนใจจากข้อมูลชุดนี้กันค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มแกะดูกันเลย เริ่มกันที่ภาพรวมตลาดก่อนนะคะ ดัชนีหลักๆ อย่างดาวโจนส์กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยทำนิวไฮติดต่อกันเป็นวันที่ สอง แล้ว
ใช่ครับ ส่วน NASDAQ ก็ขยับเข้าใกล้ระดับสูงสุดเดิมเข้าไปอีก
ค่ะ ราคาทองคำก็พุ่งทำสถิติใหม่เหมือนกัน
ครับ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงเล็กน้อย bond yield สิบ ปีก็ปรับลดลง
บิตคอยน์ก็ยังขึ้นต่อนะคะ
มีแต่ราคาน้ำมันดิบที่ดูจะแผ่วๆลงนิดหน่อยครับ
ค่ะ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกับข่าวใหญ่ สอง เรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องแรกก็คือการปิดหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐ หรือ shutdown ที่เริ่มไปแล้ว เพราะสภายังตกลงงบประมาณไม่ได้ กับอีกเรื่องคือตัวเลขจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี ที่ออกมาเอ่อเรียกว่าน่าผิดหวังมาก
ค่ะ เห็นว่าตัวเลขติดลบเลย
ครับ ตำแหน่งงานหายไป สามหมื่นสองพัน ตำแหน่งในเดือนกันยายน สวนทางกับที่เขาคาดกันว่าจะเพิ่มขึ้นตั้ง สี่หมื่นห้าพัน ตำแหน่ง
โห ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ครับ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณว่าตลาดแรงงานอาจจะกำลังเอ่อเย็นลงหรือชะลอตัวลง
แต่ดูเหมือนตลาดจะไม่ค่อยสนใจปัจจัยลบพวกนี้เท่าไหร่เลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ ตลาดดูจะมองข้ามไปเลย
จริงด้วยค่ะ ตลาดดูไม่กลัวเรื่องชัตดาวน์เลยนะคะ ปิดบวกมา สี่ วันติดแล้ว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับดาวนี้นี่ทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยซ้ำ อะไรทำให้นักลงทุนใจนิ่งกันขนาดนี้คะ ทั้งที่ก็น่าจะเป็นข่าวใหญ่พอสมควรเลย
คือถ้ามองย้อนไปในอดีตนะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจขนาดนั้น มีข้อมูลจาก แอล พี แอล Financial เขาชี้ว่า ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เวลาเกิด shutdown เฉลี่ยแล้ว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงแค่ แบบว่าประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
อ๋อเหรอคะ น้อยกว่าที่คิดนะคะเนี่ย
ครับ บางครั้งตลาดกลับขึ้นด้วยซ้ำไป อย่างครั้งล่าสุดที่ shutdown นานที่สุดในประวัติศาสตร์เลย ช่วงปลายปี สองพันสิบแปด ถึงต้นปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นตลาดหุ้นกลับพุ่งขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะตอนนั้นนักลงทุนให้ความสำคัญกับการที่เฟดเขาเปลี่ยนท่าทีมาเป็นผ่อนคลายนโยบาย มากกว่าเรื่อง shutdown คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนักลงทุนมักจะโฟกัสไปที่ผลประกอบการบริษัท แนวโน้มเศรษฐกิจโดยรวม แล้วก็ทิศทางนโยบายของธนาคารกลางมากกว่าเรื่องการเมืองระยะสั้นแบบนี้ครับ
อืม เข้าใจค่ะ แต่ถึงแม้ว่าตลาดจะไม่กลัวนะคะ การปิดหน่วยงานครั้งนี้ก็อาจจะสร้างปัญหาอื่น ๆ ตามมาได้ใช่ไหมคะ อย่างเรื่องข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญเนี่ยค่ะ
ถูกต้องครับ ผลกระทบที่น่าจะเห็นได้ชัดเลยก็คือ อาจจะทำให้การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญเนี่ยมันล่าช้าออกไป อย่างรายงานตลาดแรงงานทางการจากสำนักงานสถิติแรงงาน หรือ บี แอล เอส ที่ปกติจะต้องออกวันศุกร์นี้ ก็อาจจะต้องเลื่อนครับ
อ๋อ เพราะว่าหน่วยงานเขาหยุดทำงานในช่วงชัตดาวน์เหรอคะ
ใช่ครับ หน่วยงานนี้จะหยุดทำงานไปเลย นอกจากนั้นก็อาจจะกระทบกับการประกาศตัวเลขปรับค่าครองชีพ หรือ ซี โอ แอล เอ สำหรับผู้รับผลประโยชน์ประกันสังคมในปี สองพันยี่สิบหก ด้วย
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าต้องใช้ข้อมูลเงินเฟ้อจาก บี แอล เอส เหมือนกันครับ ซึ่งเรื่อง ซี โอ แอล เอ เนี่ยก็สำคัญมากกับผู้สูงอายุเป็นล้านๆคนเลยทีเดียว
อืม ก็เป็นผลกระทบทางอ้อมที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
ครับผม
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูหุ้นรายกลุ่มกันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นว่ากลุ่ม Healthcare หรือการดูแลสุขภาพนี่โดดเด่นมากๆเลย ทำผลงานได้ดีเยี่ยม สอง วันติดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ กลุ่ม Healthcare นี่เป็นดาวเด่นเลย โดยเฉพาะหุ้นไฟเซอร์
ไฟเซอร์นี่แรงมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ พุ่งขึ้นแรงมาก ๆ เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อวาน แล้วก็บวกต่ออีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในวันนี้เลย
โห อะไรทำให้ขึ้นแรงขนาดนั้นคะ
ก็หลังจากที่บริษัทเขาประกาศลดราคายาหลายรายการในสหรัฐนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงกับทำเนียบขาว แลกกับการยกเว้นภาษีศุลกากรบางอย่างให้เป็นเวลา สาม ปี
พอมีข่าวนี้ออกมาก็ส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นในหุ้นกลุ่มนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ข้อตกลงนี้เหมือนเป็นการปลดล็อกความไม่แน่นอนให้กับอุตสาหกรรมยาเลย อาจจะช่วยลดแรงกดดันเรื่องกฎระเบียบที่เคยกังวลกันมานานนะครับ คือการที่บริษัทยายอมเจรจาเรื่องราคายาในส่วนของ Medicare เนี่ย ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าดูทั้งอุตสาหกรรมมันคิดเป็นสัดส่วนรายได้ที่ไม่สูงมากนัก ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่เอ่อทั้งรัฐบาลและบริษัทก็พอใจกันทั้งคู่หรือ win-win นั่นแหละครับ
อืม
อืม นอกจากนี้เนี่ยไฟเซอร์ยังมีข่าวดีเสริมเข้ามาอีกจากการทดลองยารักษาโรคอ้วนตัวใหม่ ที่เป็นกลุ่ม จี แอล พี วัน นะครับ ที่ได้มาจากการซื้อกิจการ Mesenteira ซึ่งผลทดลองระยะกลางออกมาดีมาก ก็ยิ่งช่วยหนุนราคาหุ้นเข้าไปใหญ่เลย
แล้วไม่ใช่แค่ไฟเซอร์ตัวเดียวใช่ไหมคะที่ขึ้น เห็นว่าหุ้นยาตัวอื่นๆ ก็คึกคักตามไปด้วย
ใช่ครับ อย่าง AstraZeneca Novo Nordisk Eli Lilly ก็ปรับตัวขึ้นกันหมดเลย
ค่ะ แล้วยังมีข่าวว่าทรัมป์อาจจะเปิดตัวเว็บไซต์ให้คนซื้อยาจากผู้ผลิตได้โดยตรงในราคาพิเศษอีก แบบนี้ก็ยิ่งส่งผลดีต่อกลุ่มนี้เข้าไปอีกสิคะ
ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกเสริมเข้ามาครับ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันคือเรื่อง valuation หรือมูลค่าหุ้นนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือหุ้นในกลุ่ม healthcare หลายตัวเนี่ยจริง ๆ แล้วซื้อขายกันในระดับราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต อย่าง Bristol Myers หรือ บี เอ็ม วาย เนี่ยซื้อขายกันที่ พี อี ล่วงหน้า คืออัตราส่วนราคาต่อกำไรคาดการณ์แค่ประมาณ แปดจุดห้า เท่าเอง
โห ถูกมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ถือว่าถูกมาก ถ้าความกังวลเรื่องกฎระเบียบมันคลี่คลายลง ก็มีโอกาสที่มูลค่าหุ้นพวกนี้ จะปรับตัวขึ้นไปหาระดับปกติได้ ประกอบกับนักลงทุนบางส่วนอาจจะกำลังมองหาโอกาสนอกกลุ่มเทคโนโลยี ที่แบบว่าถือกันเยอะอยู่แล้วด้วย กลุ่ม Healthcare ที่งบดุลแข็งแกร่ง แล้วก็ราคาไม่แพง ก็เลยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจขึ้นมาครับ
น่าสนใจมากค่ะ ขยับมาดูฝั่งเทคโนโลยีกับ เอ ไอ กันบ้างค่ะ อันนี้ก็มีข่าวใหญ่ ๆ เยอะเลย เริ่มจากเรื่องโครงสร้างพื้นฐานก่อนเลยนะคะ หุ้น Intel นี่พุ่งแรงมาก มีข่าวว่ากำลังคุยกับคู่แข่งอย่าง AMD ให้มาเป็นลูกค้าโรงงานผลิตชิปของ Intel เองเลยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นรายงานจาก Semafor ที่บอกว่า Intel กำลังเจรจาเบื้องต้นกับ AMD ให้มาใช้บริการโรงงานผลิตหรือ Foundry ของ Intel นะครับ ซึ่งอาจจะรวมถึงการลงทุนจาก AMD โดยตรงด้วย
โห คู่แข่งมาคุยกันเองเลย
ครับ ยังไม่ชัดเจนว่าถ้าตกลงกันได้เนี่ย AMD จะย้ายการผลิตมามากน้อยแค่ไหน แต่มันน่าสนใจตรงที่ สอง บริษัทนี้เป็นคู่แข่งกันมาตลอด แล้ว Intel ก็กำลังพยายามอย่างหนักเลย ที่จะปั้นธุรกิจ Foundry ของตัวเองให้สำเร็จ การได้ลูกค้าใหญ่อย่าง AMD มานี่จะเป็นก้าวสำคัญมาก ๆ ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องชิปนะคะ เรื่องพลังงานสำหรับ เอ ไอ ก็ดูร้อนแรงไม่แพ้กัน หุ้น เอ อี เอส ที่ทำพลังงานหมุนเวียนพุ่งเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย เพราะมีข่าวว่า จี ไอ พี ของ BlackRock สนใจจะเข้าซื้อกิจการเหรอคะ
ถูกต้องครับ Financial Times รายงานว่า จี ไอ พี หรือ Global Infrastructure Partners ซึ่งเป็นบริษัทลงทุนโครงสร้างพื้นฐานยักษ์ใหญ่ในเครือ BlackRock เนี่ยกำลังเจรจาซื้อ เอ อี เอส ในมูลค่าราวๆ สามสิบแปด พันล้านดอลลาร์
ทำไมถึงสนใจ เอ อี เอส ล่ะคะ
คือดีลนี้อาจจะเชื่อมโยงโดยตรงกับความต้องการพลังงานมหาศาลของศูนย์ข้อมูล เอ ไอ เลยครับ เพราะว่า เอ อี เอส มีสัญญาใหญ่ในการจัดหาพลังงานสะอาดให้กับศูนย์ข้อมูลของลูกค้ารายใหญ่อย่าง Google Amazon และ Microsoft อยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
มันสะท้อนให้เห็นว่าการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่มารองรับ เอ ไอ เนี่ยเป็นเมกะเทรนด์จริง ๆ ครับ ความต้องการพลังงานมันสูงมาก
แล้วก็มีหุ้นน้องใหม่ Fermi ด้วย ที่พัฒนาแคมปัสศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ขนาดใหญ่ เข้าตลาดวันแรกก็พุ่งไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ทั้งทั้งที่ยังไม่มีรายได้ด้วยซ้ำ นักลงทุนตื่นเต้นอะไรกันขนาดนั้นคะ
กรณีเฟอร์มีนี่ก็น่าสนใจหลายอย่างครับ การที่หุ้นพุ่งขึ้นแรงขนาดนั้น สะท้อนความคาดหวังที่สูงมาก ๆ เลย ต่อธุรกิจที่เกี่ยวกับ เอ ไอ แม้ว่าบริษัทจะเพิ่งก่อตั้ง แล้วก็ยังไม่มีรายได้ แต่โครงการ President Donald J. Trump Advanced Energy and Intelligence Campus ในเท็กซัสที่เขาประกาศออกมาเนี่ย มันใหญ่มาก
ค่ะ แล้วมีอะไรน่าสนใจอีกคะ
อีกอย่างคือเฟอร์มีเขาจดทะเบียนในรูปแบบ REIT หรือกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
อ๋อ REIT ปกติจะลงทุนในออฟฟิศ ห้าง โรงแรมอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่นี่เขาเอามาใช้กับศูนย์ข้อมูล เอ ไอ เลย แล้วก็มีแค่โครงการเดียวด้วย ซึ่งมันต่างจาก REIT ทั่วไปที่จะมีพอร์ตหลากหลาย มันก็สะท้อนว่านักลงทุนเริ่มยอมรับโมเดลใหม่ๆ ที่มันเกี่ยวกับ เอ ไอ มากขึ้นครับ
แสดงว่าเม็ดเงินลงทุนใน เอ ไอ นี่ยังไหลเข้ามาไม่หยุดเลยนะคะ นักวิเคราะห์ก็มองแบบนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นักวิเคราะห์จาก Citi เพิ่งปรับเพิ่มคาดการณ์เม็ดเงินลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ หรือ Hyperscalers อย่าง Microsoft Google Amazon นะครับ เขาคาดว่าปีหน้าจะลงทุนกันถึง สี่ร้อยเก้าสิบ พันล้านดอลลาร์เลย เพิ่มจากคาดการณ์เดิมที่ สี่ร้อยยี่สิบ พันล้านดอลลาร์
โห เยอะมากเลยค่ะ
ครับ เขาให้เหตุผลว่าความต้องการ เอ ไอ มันยังแรงต่อเนื่อง เห็นได้จากการประกาศความร่วมมือ การลงทุน เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ไม่หยุดเลย Citi ถึงกับปรับเพิ่มราคาเป้าหมายหุ้น Nvidia ไปเป็น สองร้อยสิบ ดอลลาร์ด้วยนะครับ
Nvidia นี่ไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับผม
แต่ในขณะที่การลงทุนกำลังบูม ก็มีความกังวลเรื่องการผลิตชิปกับนโยบายเหมือนกันนะคะ เห็นว่า Samsung กับ เอส เค Hynix จะผลิตชิ้นส่วนให้โครงการ Stargate ของ OpenAI แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะผลิตที่ไหน ท่ามกลางแรงกดดันให้ผลิตในสหรัฐมากขึ้น
ประเด็นนี้ค่อนข้างซับซ้อนครับ มันเกี่ยวพันกับหลายเรื่องเลย ทั้งเรื่องการแข่งขันทางเทคโนโลยี แรงกดดันทางการเมืองที่อยากให้ผลิตในประเทศ หรือ Made in America นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องข้อตกลงการค้ากับเกาหลีใต้ ที่สหรัฐก็เรียกร้องให้มีการลงทุนในสหรัฐเพิ่มเติมด้วย
แล้วเรื่องวีซ่าล่ะคะเห็นว่ากระทบเหมือนกัน
ใช่ครับ ขณะเดียวกันอุตสาหกรรมชิปในสหรัฐเองก็กำลังกังวลหนักมากเลย กับข้อเสนอเปลี่ยนแปลงกฎวีซ่าของรัฐบาลทรัมป์ โดยเฉพาะวีซ่า เอฟ วัน สำหรับนักเรียนต่างชาติ แล้วก็ เอช วัน บี สำหรับแรงงานทักษะสูงที่อาจจะเข้มงวดขึ้นมาก
การเปลี่ยนแปลงกฎวีซ่ามันจะกระทบอุตสาหกรรมชิปยังไงคะ
กระทบแรงเลยครับ เพราะอุตสาหกรรมชิปเนี่ยต้องการบุคลากรที่มีความสามารถจำนวนมากเลย เพื่อมารองรับการขยายโรงงานผลิตในสหรัฐ ซึ่งเขาคาดกันว่าจะขาดแคลนถึง หกหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งในอีก ห้า ปีข้างหน้านี้
โห ขาดเยอะขนาดนั้นเลย
ครับ การจำกัดวีซ่า เอฟ วัน หรือการขึ้นค่าธรรมเนียมวีซ่า เอช วัน บี แบบมหาศาลเนี่ยอาจจะทำให้นักเรียนเก่งๆ หรือแรงงานทักษะสูงๆ เข้าหันไปประเทศอื่นแทน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลเสียต่อความสามารถในการแข่งขันของสหรัฐในระยะยาวได้ครับ เป็นประเด็นที่อุตสาหกรรมเขากำลังจับตาอย่างใกล้ชิดเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งการนำ เอ ไอ ไปใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ มีเครื่องมือใหม่ๆออกมาเยอะเลย อย่าง Synthesia ที่ทำ เอ ไอ Video Clone ก็มีเวอร์ชันใหม่ที่วิดีโอโต้ตอบได้มากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ Synthesia สามจุดศูนย์ เขามีฟีเจอร์ใหม่ชื่อ Video Agents ที่น่าสนใจมากเลย คือทำให้วิดีโอที่สร้างจาก เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่แค่ดูได้อย่างเดียวแล้ว แต่สามารถโต้ตอบได้ด้วย
โต้ตอบยังไงอะคะ
อย่างเช่น เอาไปใช้ทดสอบความเข้าใจในการอบรมพนักงาน หรือใช้สัมภาษณ์คัดกรองผู้สมัครงานเบื้องต้นได้เลย แม้ว่า ซี อี โอ เขาจะยอมรับนะครับว่า เครื่องมือ เอ ไอ โดยรวมอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบนัก คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะยังใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
แต่เขาก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยสร้างคุณค่าได้จริง เพราะเขาเน้นไปที่กระบวนการทำงานหรือ workflow ทั้งหมด ไม่ใช่แค่ตัวโมเดล เอ ไอ อย่างเดียว
น่าสนใจค่ะ แล้วพวก smart home ล่ะคะ Google กับ Amazon ก็แข่งกันใส่ เอ ไอ เข้าไปใหญ่เลยอะ
อันนี้เป็นการแข่งขันที่ชัดเจนมากครับ ทั้ง Google และ Amazon กำลังอัปเกรดอุปกรณ์สมาร์ทโฮมของตัวเอง ทั้งกล้องกริ่งประตู ลำโพงให้มันฉลาดขึ้นด้วย เอ ไอ อย่าง Google เขามีฟีเจอร์ Ask Home ให้เราถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ในบ้านจาก footage กล้องได้เลย
อ๋อ ถามได้เลยว่าเมื่อกี้ใครเดินผ่านอะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการยกระดับผู้ช่วยเสียงอย่าง Google Assistant ที่ใช้ Gemini เอ ไอ แล้วก็ Amazon Alexa ด้วย Generative เอ ไอ ซึ่งอาจจะปูทางไปสู่อุปกรณ์ในอนาคต ที่ไม่ต้องมีหน้าจอเลยก็ได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงล้วนๆ
อืม ก็น่าจะสะดวกขึ้นเยอะนะคะ แม้แต่อุปกรณ์ออกกำลังกายอย่าง Peloton ก็ใส่ เอ ไอ เข้ามาแล้วเหมือนกัน แต่ก็ขึ้นราคาด้วยแบบนี้จะดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ไหมคะ หรือว่าจะเน้นขายให้ลูกค้าเก่าอัปเกรดมากกว่า
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยครับ Peloton เขาเปิดตัวอุปกรณ์รุ่นใหม่ พร้อมฟีเจอร์ Peloton ไอ คิว ที่ใช้กล้องจับการเคลื่อนไหวของเรา แล้วก็ให้คำแนะนำส่วนตัวช่วยนับครั้งให้ได้
ฟังดูดีนะคะ
ครับ แต่การขึ้นราคาทั้งตัวอุปกรณ์แล้วก็ค่าสมาชิกรายเดือนอีก ห้า ดอลลาร์เนี่ย ก็อาจจะทำให้ลูกค้าใหม่ลังเลได้เหมือนกัน ก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะเน้นกลยุทธ์ไหนกันแน่ จะดึงลูกค้าใหม่ หรือจะให้ลูกค้าเก่าอัปเกรด
แล้วก็มีข่าวลือด้วยว่า OpenAI อาจจะเปิดตัวเครื่องมือสร้างวิดีโอมาแข่งกับเจ้าอื่น แถมยังเตรียมทำ DocuGPT มาแข่งกับ DocuSign ด้วยทำเอาหุ้น DocuSign ร่วงหนักเลยนะคะ
ครับ การคาดการณ์ที่ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเนื้อหาบนอินเทอร์เน็ตจะเป็น เอ ไอ ภายในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย มันทำให้ไม่แปลกใจเลยครับที่ยักษ์ใหญ่อย่าง OpenAI หรือ Meta จะเร่งพัฒนาเครื่องมือสร้างสรรค์ออกมา โดยเฉพาะวิดีโอ เพราะว่ามันมีประสิทธิภาพสูงกว่าในการทำโฆษณา ซึ่งเป็นรายได้หลักของแพลตฟอร์มส่วนใหญ่
อ๋อค่ะ
การแข่งขันในด้านเครื่องมือสร้างคอนเทนต์ด้วย เอ ไอ นี้จะยิ่งดุเดือดขึ้นแน่นอนครับ ในอนาคต
ค่ะ มาดูข่าวตลาดอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เริ่มที่ตลาดนอกตลาดหรือ private market ก่อน เห็นว่ามีแนวโน้มที่บริษัทเอกชนจะอยู่นอกตลาดนานขึ้นหรอคะ
เป็นเทรนด์ที่มีมาสักพักแล้วครับ คือบริษัทต่างๆ เนี่ยเขาใช้เวลาเป็นบริษัทเอกชนนานขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจ ไอ พี โอ หรือเข้าตลาดหลักทรัพย์ ผลก็คือผลตอบแทนก้อนใหญ่ ๆ ที่เคยเกิดขึ้นหลัง ไอ พี โอ ในสมัยก่อนเนี่ย ตอนนี้มันไปเกิดในช่วงที่บริษัทยังเป็นเอกชนแทนแล้ว
อืม
นักลงทุนในตลาดเอกชนก็เลยได้ประโยชน์ในส่วนนั้นไปครับ
แต่ช่วงหลังๆ ตลาด ไอ พี โอ ก็เริ่มกลับมาคึกคักขึ้นบ้างแล้วนี่คะ ถึงแม้ว่านิยามของบริษัทเอกชนระยะปลายหรือ late stage มันจะเปลี่ยนไปเยอะเลย เดี๋ยวนี้มีบริษัทเอกชนที่มูลค่าเป็นแสนล้านดอลลาร์ได้แล้วอย่าง Databricks ซึ่งเมื่อ สิบ ปีก่อนนี้แทบไม่เคยเห็นเลยนะคะ
ใช่ครับ ตลาด ไอ พี โอ เริ่มฟื้นตัวขึ้นในไตรมาส สาม แต่ขนาดของบริษัทเอกชนระดับ late stage มันใหญ่ขึ้นมากจริง ๆ อย่างที่คุณว่าเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การจะอยู่ในตลาดเอกชนไปตลอดเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับบริษัทส่วนใหญ่
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าสภาพคล่องในการซื้อขายหุ้นนอกตลาดมันจำกัดมาก ๆ เลยครับ ปริมาณการซื้อขายทั้งปีอาจจะเท่ากับแค่ ห้า วันในตลาดหุ้นปกติเท่านั้นเอง
โอ้โห น้อยมาก
ครับ สุดท้ายแล้วบริษัทส่วนใหญ่ก็ยังต้องการเข้าตลาดหลักทรัพย์อยู่ดี เพื่อสร้างสภาพคล่องให้กับผู้ก่อตั้ง พนักงาน แล้วก็นักลงทุนเดิมครับ
ค่ะ มาถึงข่าวหุ้นรายตัวอื่น ๆ ที่น่าสนใจบ้างนะคะ หุ้น Nike ที่บวกแรงเลยหลังประกาศผลประกอบการ
ใช่ครับ Nike รายงานยอดขายไตรมาสแรกออกมาดีกว่าคาดเล็กน้อย แล้วก็คำสั่งซื้อล่วงหน้าจากคู่ค้าก็ดูดีด้วย แต่บริษัทยังคงเตือนว่ายอดขายช่วงวันหยุดอาจจะลดลง แล้วก็ยังกังวลเรื่องผลกระทบจากภาษีศุลกากรที่อาจจะสูงถึง หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในปีงบประมาณนี้ครับ
ก็ยังมีเรื่องน่ากังวลอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับผม
อีกตัวที่พุ่งแรงมาก ๆ เลยคือลิเธียมอเมริกาสหลังจากรัฐบาลสหรัฐประกาศเข้าถือหุ้นในบริษัทและโครงการเหมืองลิเธียมโดยตรงเลย อันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ไหมคะ
ยังให้เงินกู้ก้อนแรกมาอีก ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับว่า รัฐบาลเอาจริงเรื่องการสร้างความมั่นคงด้านแร่ธาตุที่สำคัญ อย่างลิเธียมสำหรับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่และ อี วี เป็นการลงทุนโดยตรงจากรัฐบาลที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักครับ
น่าสน
ใจมากค่ะ ส่วนหุ้นโคเทว่านี่ร่วงหนักเลย หลังประกาศจะแยกบริษัท
ใช่ครับ คอเทว่าที่ทำธุรกิจเกษตร เขาประกาศแผนจะแยกธุรกิจอารักขาพืชกับธุรกิจเมล็ดพันธุ์ออกจากกัน ตลาดอาจจะมองว่ามีความไม่แน่นอนในระยะสั้น หรืออาจจะไม่ชอบโครงสร้างใหม่ก็เลยเทขายออกมาครับ ร่วงไป เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ แล้วก็มีหุ้นกลุ่มเอเจนซี่โฆษณาอย่าง Interpublic กับ Omnicom ที่ลงทั้งคู่เลย ทั้งที่ ไอ พี จี เพิ่งได้ลูกค้ารายใหญ่อย่าง Bayer มา
สองบริษัทนี้ยังอยู่ในกระบวนการควบรวมกิจการกันอยู่ครับ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นปลายปีนี้ ความไม่แน่นอนระหว่างรอกระบวนการเสร็จสิ้น อาจจะเป็นปัจจัยกดดันราคาหุ้นได้ครับ ลงไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่
หุ้นการ์ดเนอร์ที่ทำวิจัยเทคโนโลยีก็ลงเหมือนกัน อันนี้เกี่ยวกับเรื่อง shutdown หรือว่ากลัว เอ ไอ จะมาแย่งงานคะ
อาจจะทั้งสองอย่างประกอบกันครับ แม้ว่ารายได้จากภาครัฐของการ์ดเนอร์จะไม่เยอะมาก ประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ shutdown ก็อาจจะกระทบได้บ้าง บวกกับความกังวลในระยะยาวว่า เอ ไอ อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงธุรกิจวิจัยและที่ปรึกษาได้ครับ หุ้นก็เลยลงไป สี่จุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์
หุ้น Netflix ก็ลงนิดหน่อยหลังจากมีประเด็นกับอีลอน มัสก์ที่ออกมาเคียวกอให้คนเลิกดู
ครับ ประเด็นของอีลอน มัสก์กับ Netflix ดูเหมือนจะเป็นดราม่าระยะสั้นมากกว่านะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าผลกระทบน่าจะจำกัด แล้วก็ควรจะโฟกัสไปที่ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทมากกว่า อย่างเช่นจำนวนสมาชิกใหม่ การขึ้นราคา หรือการจัดการเรื่องคอนเทนต์ครับ
ค่ะ นอกจากนี้ก็มีรายงานว่า Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett กำลังเจรจาซื้อธุรกิจปิโตรเคมีของ Occidental Petroleum ด้วย อันนี้น่าจะเป็นดีลใหญ่เลยนะคะ
ถ้าเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นดีลใหญ่มากครับ Berkshire เขาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Occidental อยู่แล้ว การเข้าซื้อธุรกิจ OxyChem ที่มูลค่าราวๆ สิบ พันล้านดอลลาร์เนี่ย จะเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นของบัฟเฟตในธุรกิจพลังงานและปิโตรเคมีครับ
ค่ะ ฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ คำถามสำคัญที่หลายคนอาจจะกำลังสงสัยอยู่ก็คือ ตลาดโดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะฟองสบู่หรือเปล่าคะ หลังจากที่ขึ้นมาเยอะขนาดนี้แล้ว
เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยมากเลยครับช่วงนี้ แม้แต่นักวิเคราะห์หรือแม้กระทั่งประธานเฟดเองก็ยอมรับนะครับว่า valuation หรือระดับราคาหุ้น โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ยังมองว่ายังไม่ถึงขั้นเป็นฟองสบู่แตกแบบในอดีตนะครับ อาจจะมีการปรับฐานพักฐานเกิดขึ้นได้ แต่ไม่น่าจะถึงกับร่วงหนักถล่มทลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเฟดมีการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ ปัจจัยสำคัญจริง ๆ ที่ต้องจับตาดูต่อไปก็คือ ผลประกอบการของบริษัทต่างๆ ที่กำลังจะทยอยประกาศออกมานี่แหละครับ จะเป็นตัวชี้วัดว่าราคามันสมเหตุสมผลกับกำไรที่ทำได้จริงหรือไม่
อืม ก็ต้องรอดูผลประกอบการกันต่อไปนะคะ มีอีกประเด็นที่ดูเหมือนจะเด่นชัดขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ ก็คือบทบาทของรัฐบาลทรัมป์ที่มีผลต่อหุ้นมาก ๆ เลย ตั้งแต่เรื่องชิป เรื่องยา เรื่องวีซ่า ไปจนถึงการลงทุนตรงในบริษัทอย่างลิเธียมอเมริกา
ชัดเจนมากครับ เราจะเห็นนโยบายและการประกาศของรัฐบาลทรัมป์ส่งผลกระทบต่อหุ้นเป็นรายกลุ่มหรือรายตัวได้อย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ ทั้งการเจรจาต่อรองเรื่องการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ ข้อตกลงราคายากับไฟเซอร์ การเปลี่ยนแปลงกฎวีซ่าที่กระทบเทค หรือแม้แต่การเข้าลงทุนโดยตรงในบริษัทเหมืองแร่อย่างที่เราคุยกันไป
ค่ะ
สิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือ ดูเหมือนว่าตลาดจะเริ่มตอบสนองต่อข่าวหรือประกาศเหล่านี้แบบเอ่อผ่อนคลายมากขึ้น หรืออาจจะพูดว่าชินชามากขึ้นก็ได้ครับ เมื่อเทียบกับช่วงแรก ๆ ของการบริหาร
อ๋อ หมายความว่ายังไงคะ
คืออาจจะสะท้อนว่าตลาดเริ่มปรับตัวได้แล้ว แล้วก็มองว่านี่คือสไตล์การดำเนินนโยบายที่คงจะต้องเจอไปอีกระยะหนึ่ง ก็เลยไม่ได้ตื่นตระหนกเหมือนช่วงแรก ๆ ครับ ครับ เมื่อเราลองมองภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งความสามารถของตลาดในการรับมือกับปัจจัยลบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชัตดาวน์หรือสัญญาณเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน ควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่อย่าง เอ ไอ แล้วการตอบสนองที่ดูเหมือนจะปรับตัวได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกหรือลบต่อนโยบายของรัฐบาล คือความยืดหยุ่นที่เราเห็นทั้งหมดนี้ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่นักลงทุนให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในตอนนี้ครับ มันเป็นการมุ่งเน้นไปที่เรื่องราวเฉพาะของแต่ละอุตสาหกรรม อย่างเช่น การเติบโตของ เอ ไอ หรือความแน่นอนที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มยา หรือว่านี่คือการยอมรับแล้วว่า การเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และอิทธิพลของภาครัฐที่เข้มข้นขึ้นเนี่ย มันได้กลายเป็นความปกติใหม่หรือ New Normal สำหรับกลยุทธ์การลงทุนไปเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ก็ทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองพิจารณากันดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มาร่วมสำรวจข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ไปด้วยกัน หวังว่าประเด็นและข้อคิดที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ